อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พวกเรานะครับผมจากบริษัท PHA Automation นะครับผมผมสุภัทรชัยยั่งยืนวริศกุลนะครับผมก็ Product Section Manager นะครับผมก็วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชม Festo Experience Center นะครับผมหรือว่า เอฟ อี ซี นั่นเองอ่าซึ่งแบรนด์ Festo อ่ะเป็นแบรนด์อ่า Pneumatic นะครับผมอยู่ในประเทศไทยมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผมแล้ววันนี้จะมีอะไรให้เรามาชมกันบ้างนะครับผมก็ไปกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคผมแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับ ชื่อเอครับสัพวีพงศ์นะครับ ดูแลในแผนกเอ่อ distribution team นะครับอ่า PHA ก็เป็นบริษัทหนึ่งที่ผมเอ่อดูแลอยู่นะครับ อันนี้คือห้อง เอฟ อี ซี Room นะครับ ที่จะเป็นศูนย์กลางของกระจายเกี่ยวกับการเรียนรู้อุปกรณ์
อืม
Product ของ Festo ครับ
อ่าโอเคครับผมก็วันนี้เนาะเราจะเข้ามาดูกันว่าในอ่า Festo Experience Center นะครับผมมีอะไรบ้าง
อืม
โอเคครับผมอ่าอันนี้เป็นอะไรครับพี่
อันนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ที่นำเสนอเป็นภาพรวมของบริษัท Festo ครับ
อืม
ที่ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบันว่าเรามีพัฒนาในระบบของ automation อะไรบ้าง ตั้งแต่ระบบลม ระบบไฟฟ้าจนถึงระบบ Process Automation นะครับ
อืม
นี่ครับก็จะเป็นตั้งแต่การก่อตั้งนะครับ
Independent family-run company based in Esslingen am Neckar, Germany,
ของ Festo ที่เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบ ห้า
Festo has been a driving force in automation and has grown to become a world market leader in
ก็จะมีการ พัฒนาตลอด เวลา เนาะ
อืมจะร้อยปีแล้ว
technical automation. In this learning company, around eight percent of our turnover is invested in research and development each
<laughs> ถ้าพูดระบบ pneumatic ก็มีจะเป็นร้อยปีแล้ว
อื
year.
ม
ซึ่งออฟฟิศหลักที่
Festo stands for clear values of utmost quality and customer-oriented innovation.
ของ Festo อยู่เนี่ยจะอยู่ที่ ประเทศเยอรมัน ของ เมืองเอสลิงเกนนะครับ
Our solid foundation in motion automation and our strong
Festo ก็จะไม่ได้มีแค่ในในส่วนของแค่ฝั่งยุโรปอย่างเดียวเขาก็พัฒนามาสั่ง
Malaysia and Thailand.
Southeast Asia เหมือนกัน ก็คืออย่างประเทศ
อืม
In recent years, we have launched Festo Experience Center in the
ฟิลิปปินส์ออสเตรเลีย
นิวซีแลนด์
region.
ใช่ โซนนี้ครับ
The Festo Experience Center offers a showcase.
พอ
โอเค
ตรงนี้เสร็จก็จะเป็น introduction ของ Festo เสร็จเนาะก็จะไปดู demo ต่างๆที่ Festo ได้ทำการ เตรียมไว้ให้ในบางส่วนเนาะเพราะว่าบางตัวนี่อยู่ในขั้นตอนการอัปเกรดอยู่
น่ะ set up เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าสินค้าบางตัวของ
อืม
Festo เนี่ยยกเลิกการผลิตแล้วเราก็จะไม่นำมาโชว์ให้กับทางลูกค้าดูครับ
อ๋อ ก็คือจะเอาสินค้าที่มันเป็นแบบว่าปัจจุบันอ่า
เอาสินค้าที่มันอัปเดตใช่ปัจจุบันมากสุด
โอเคครับผม
ครับ
อ่ะพาชมได้เลย
โอเคเดี๋ยวมาตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวนี้ อ่าสังเกตได้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวของระบบแกนไฟฟ้ารวมทั้งมอเตอร์ ซึ่งตัวนี้จะใช้มอเตอร์เป็น step step motor ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นให้กับทางลูกค้าได้ได้เห็น รวมถึงการเคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้ความสามารถของมันจะเคลื่อนที่ได้เป็น point to point
อืม
ลักษณะจะเป็นประมาณนี้
ก็คือจะไปทีละตำแหน่งใช่ไหมครับผม
ทีละตำแหน่งใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าทางต้องการแบบเอ้ยต้องการเป็น solution นะครับผมแบบว่าเป็น point to point ลักษณะแบบนี้ Festo อาจจะเป็นหนึ่ง choice นะครับผมในตัวเลือกของลูกค้าได้เลย
ต่อไปนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมขอเข้าไปข้างในหน่อย <laughs> จะได้ไม่บังสินค้า ตัวนี้จะอัปเกรดจากตรงนั้นมาเนาะตัวนี้จะเป็นระบบของ servo motor สังเกตได้ว่ามันจะแตกต่างกับตัวที่แล้ว ก็คือมันสามารถเคลื่อนที่ได้แบบหลายตำแหน่งเลย
อืม
ทำให้มันนิ่งมากขึ้นด้วย
เฮ้ยดู smooth มากเลยนะครับพี่
เห็นไหม ใช่สำหรับ servo motor เนี่ยจะ smooth ค่อนข้าง smooth เลยทีเดียว
อืม อ๋อแตกต่างแตกต่างจากตัวแรกเลย
ใช่ครับ
นะครับผม
ถ้าเกิดลูกค้ามันขึ้นอยู่ความต้องการของลูกค้าด้วยว่าเขาต้องใช้กันเอ่อเขาต้องใช้แบบไหนใน
อืม
ถ้าเกิดเขาต้องการความ smooth หรือว่าต้องการแรงหรือว่าต้องการรับ load ที่มาก แนะนำจะเป็นตัวนี้แต่ถ้าต้องการเป็นตัวเริ่มต้นการเคลื่อนที่แบบ
อืม
point to point ก็แนะนำเป็นตัวหนึ่งเนาะ
อืม
อันนี้ต้องมาคุยเรื่องรายละเอียดอีกทีนึงเพราะว่ามันจะมี ข้อมูลต่างๆที่เป็นเฉพาะเจาะจงในการคุยกับลูกค้า
โอเค
ครับ
ได้ครับผม
รวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับเอ่อเวลาเราสามารถเราควบคุม control ผ่านตัวนี้ได้ด้วย เขาเรียกว่า Pendant K ไฟฟ้ายังไม่หมดนะครับ มีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับ
อืม
อ่าทีนี้คือเราจะทำให้มองเห็นภาพง่ายง่ายยิ่งขึ้นก็คือเราจะทำมาเป็นเกม คุณวากิวอยากลองเล่นไหม
อยากครับผม
ถ้าเห็นจากภาพเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นไฟฟ้าหรือลมครับ
อ่าเป็นไฟฟ้าครับผม
อ่าเพราะว่ามีมอเตอร์กับแกนเนาะทีนี้คือเราจะทำมาสองฝั่งที่แตกต่างกัน
ใช่
มันจะเป็นมอเตอร์รุ่นหลักอ่าราคาที่ถูกกับราคาที่ค่อนข้างโดดมาระดับหนึ่งแต่ว่าความสามารถแทบจะไม่แตกต่างกันเลย
อืม อ๋อก็จะเป็นสอง option ให้เลือกนะครับผม
สอง option ให้เลือก
โอเค
โอเคเดี๋ยวมาลองเล่นเกมกันเนาะ เอาเอาง่ายหรือยากครับ มันมีสามโหมด <laughs> เอายากเลยเนาะสำหรับ
เอายากเลยครับผม เดี๋ยวไม่ท้าทาย
พี เอชอบความท้าทายใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวไม่ท้าทายนะครับผม
อ่า
โอเค
ลองเล่นเลยครับ
ครับผมอันนี้จอยควบคุมเนาะ
อ่า จอยควบคุมในการขึ้นของแกนนะครับ แล้วก็จะมีไฟสถานะ ถ้าสมมติว่าเรากดโหมดใดโหมดหนึ่งมันก็จะมีไฟสถานะสีนั้นให้เราไปที่ตำแหน่งนั้นให้ได้ ถ้าลงตำแหน่งนั้นแสดงว่าชนะแล้ว <laughs> ช็อต feel เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ไหนบอกพีพีเอทำได้ แล้วก็ในส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นในส่วนของ Process Valve เนาะที่ทาง PHA ได้เคยนำไป demo ในงาน
อ่า เมทัลเล็ก
Metalex เมื่อปีที่แล้ว
นะครับผม อ่า
ซึ่งตัวเนี้ยทาง PHA ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ feedback ในงาน
feedback นะครับผมคือวิ คนค่อนข้างสนใจค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของตัวงาน Process Valve อ่ะของ Festo นะครับผมคือแบบว่าจะมีในเรื่องของตัววาล์วค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็จะเป็นเหมาะกับในอุตสาหกรรมอ่ะที่ใช้ process เป็นของเหลวด้วยนะครับผมอย่างตัวตัว pinch valve นะครับผมด้านบนอ่ะซึ่งพอมันอยู่ในสถานะ off แล้วอ่ะคือแทบจะไม่สูญเสียน้ำออกมาแม้แต่หยดเดียวเลยนะครับผมคือแบบว่าปิดน้ำอ่ะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของงาน automation เนาะเราจะทำการแบบว่าเลี้ยงนะครับผมระดับน้ำให้มันคงที่ stable ไว้ตลอดเวลานะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจุดแล้วก็อาจจะเป็นไอเดียอีกหลายๆไอเดียเนาะที่ว่าทางผู้ที่แบบต้องการใช้งานหรือว่าเอ้ยมีโปรเจกต์อยู่มีโจทย์อยู่อะสามารถเลือกใช้ตัว Process Automation ของทาง Festo ได้ด้วย นะครับผมแล้วก็ เรื่องของการ control ควบคุมนะครับผมก็จะมีตัว พี แอล ซี ของทาง Festo ด้วยอีกทีหนึ่งอ่าซึ่งอย่างที่บอกเนาะของ Festo อ่ะนอกจากงาน pneumatic นะครับผมงานตัวแกนไฟฟ้าแล้วอ่ะ พี แอล ซี Festo ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับผมราคาย่อมเยาด้วยนะครับผมในส่วนตัวนู้นนะครับอ่าคุณฟิลเห็นว่าเอ้ยมีอุปกรณ์นะค่อนข้างเยอะเลยเขาทำอะไรบ้าง
อ่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีพนักงานของ Festo เนี่ยนั่งอยู่กันประมาณ สาม คน แต่จริงๆ เอ อี ตอนนี้ปัจจุบันของ Festo มี ห้า คน
อืม
service หนึ่งท่าน
อืม
เนาะพวกอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าลูกค้าที่มีสินค้าที่อยากเอามา test อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันก็จะมีพวกงานดูด หรืองาน vacuum งาน vacuum pad ในการดูดชิ้นงานเอามา test ที่นี่ได้เนาะ
อืม
ใช่ แล้วก็จะมีทางทีมงานนี่ที่บอกว่าเป็น เอ อี ของบริษัทนะครับทำการ connect พวกเกี่ยวกับ พี แอล ซี ของลูกค้า consult ให้กับทางลูกค้าด้วย
อืม อืมก็เป็นที่ปรึกษาได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเจอโจทย์ปัญหาตรงไหนก็สามารถสอบถามทาง
ใช่ครับ
Festo ได้เลย
ใช่แต่ความรู้พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยทาง PHA เขาก็ได้จากทาง Festo ไปค่อนข้างเยอะแล้ว ทีนี้
อืม
ทาง PHA ก็จะมีความความสามารถทางด้าน พี เอ็น เอ อี เอ แล้วก็ Process Automation ระดับหนึ่ง ถ้าค่อนข้าง Advanced ทาง PHA ก็จะมาปรึกษาทาง Festo อีกทีครับ
อืมเอาเป็นว่าง่ายๆเหมือนเป็น partner กัน
เป็น partner กัน
นะครับผมอ่ามาช่วยกันแบบว่าช่วยกัน support ในส่วนที่แบบตกอ่าขาดตกบกพร่องนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้เป็นไงบ้างครับผมวันนี้เนาะเราพามาเยี่ยมชมอ่า Festo Experience Center นะครับผมหวังว่านะครับผมเราจะได้ไอเดียหรือว่าได้โน้ตฮาวในการไปพัฒนาต่อยอดในรายผลิตหรือว่าอุตสาหกรรมของเราได้นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากอย่าลืมกดติดตาม
ตรงด้านล่างเนี่ยเหรอ
กดไลค์เพจกดแชร์กันเยอะๆนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆเราจะพากันไปชมกันอีกนะครับผมตอนนี้ก็สวัสดีครับ
นี่ครับ